อืมโอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนลง mod Pixelmon เออแบบละเอียดนะครับผมมั้งนะ ก็โปรแกรมที่เราจะใช้ก็จะมี Pro Java Launcher นะเออเอ้ยไม่ใช่ Pro Launcher นะครับผมก็ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับผมส่วน iOS ผมไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่า ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ แล้วก็โปรแกรม ลง mod นะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ให้ไปดาวน์โหลด mod เออเออไม่ใช่ดาวน์โหลดตัวรันมาก่อนนะครับผมก็ตัวนี้นะ จากนั้นให้เราลองเข้าไปครับผม จากนั้นให้เรา พิมพ์อีเมลเออผู้ใช้นะครับผมพิมพ์ไปอะไรก็ได้นะ ก็จากนั้นก็ตืดตืดจากนั้นก็ติ๊กสองอันล่างนี้ไว้นะครับผมก็สำหรับใครที่มี ไอ ดี แท้ Minecraft ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมก็ สำหรับคือผมยังไม่มีนะก็ เลือกกดเข้าสู่ระบบครับ ก็เวอร์ชันที่เราจะใช้ก็จะเป็นเวอร์ชันสิบสองจุดสอง ครับผม เออ หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง พูดผิดขออภัยด้วย ก็จะละเอียดแล้วก็ไปเร็วนะครับผมก็ไม่ได้ไปช้านะ จะสอนรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปดูเอาได้นะครับผม จากนั้นให้เราเลือกเวอร์ชันนะครับผมก็เลือกไปเลย จากนั้นให้เราลองกดเล่นดูนะครับผมก็อันนี้คือ พอเรากดเล่นนะครับผมมันก็จะดาวน์โหลดข้อมูลอะไรให้เรานะครับผมก็ นั่นแหละครับผมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปลง mod กันเลย ผมจะไม่สอนเข้าไปนะ ก็มาต่อกันเลยครับ ก็หลังจากที่เราเข้าเกมไปหรือ <coughs> ก็หลังจากที่เราลองเข้าเกมเข้าไปอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับผมมันจะเป็นหน้าต่างแบบเออเขาเรียกว่าแบบไหนวะ เดี๋ยวผมขอไปหารูปก่อน โอเค ก็เราจะมาดาวน์โหลดเออตัวที่ใช้ในการลง mod นั่นก็คือไฟล์ฟอนต์นะครับผมก็ ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับว่า forward เออ for อะไรนั่นแหละ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูก็แล้วกันนะ ก็ให้เราพิมพ์ไปเลยครับผมก็ F O R G นะครับผมของผมจะลงเป็นเวอร์ชัน เออ สิบสองจุดสอง หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นให้เรากดไปฮะค้นหาไปเลย จากนั้นให้เรามาที่ ตัวนี้ครับ เว็บแรกนี่นะ ถ้าใครอยากได้เวอร์ชันอื่นก็พิมพ์เวอร์ชันอื่นลงไปนะครับผม นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะ จากนั้นให้เราเลือกดาวน์โหลดอันแรกหรืออันที่สองก็ได้ครับ ก็กด เดี๋ยวกดตรงไหนวะ กดตรง install นะครับผม อ่า กดไป จากนั้นให้เราซูมไปที่ขวาบนนะฮะ จากนั้นให้เรากด skip ครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะ ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผม อ่า พอลงเสร็จนะครับผม เออ พอดาวน์โหลดเสร็จให้เรามาเข้าตัวเกมครับผม เข้าตัวรันนะ ก็เข้าไป จากนั้นก็รอสักพักครับผม จากนั้นให้เรากดมาที่ตัวเลือกนะครับ กดมาที่นี่นะ อันแรกเลย Launcher Mod Install นะ จากนั้นให้เรามาเลือกไฟล์ Forge นะครับผมก็ลองเลื่อนหาดูนะ ของผมมันจะอยู่ อืม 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 นี่ครับ ตัวนี้นะ ไฟล์ Forge ตัวนี้ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสอง ครับผมก็ทำการกดปิดไปนะครับผม เอ่อ กดกากบาทนะครับผม ก็รอนะครับ กดปิดไปแล้ว ก็จากนั้นให้กดโอเคนะครับผม ก็รอมันลงแป๊บหนึ่ง อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้าใครลงครั้งแรก แต่ผมลงไปแล้วก็กดโอเคครับผม ตัวนี้สำคัญมากนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ลงไฟล์ตัวนี้ก็จะไม่สามารถลงมอดอะไรได้เลยนะครับ ก็ต้องมาลงตัวนี้ก่อนนะ ถึงจะลงได้นะ จากนั้นให้เรากดออกไปได้เลยครับ นะ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มาเขาเรียกว่า ถ้าใคร เอ่อ ลงไฟล์ Forge เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้มา ที่นี่นะครับผมก็มาดาวน์โหลด mod กันนะครับ mod ที่ผมจะให้ก็เป็น mod Pixelmon เหมือนเดิมนะ เพราะว่า คน โอ้ยเฮียขับรถเฮียอะไรเนี่ย เสียงดังโอ้ย จากนั้นให้เราเข้ามาที่เว็บนี้ครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็เป็นเว็บตัวนี้เลย อ่า เออ ไม่ใช่ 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 นี่มันหน้า มันใช่หน้าเว็บซะหน่อย เออ เราเข้าไปเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม พอเข้ามาที่นี่แล้วให้เราเลือกเกมของเราครับผมก็ Minecraft นะ จากนั้นให้เราเลือกมาที่ mod นะครับผม ไม่ใช่ mod pack นะ เลือกมาตัวนี้เห็นไหม เออ เห็นหรือเปล่า โอเคนะ จากนั้นให้เรากดเข้าไปครับ mod แล้วจากนั้นให้เรามากดค้นหาครับ สำหรับใครที่อยากโหลด mod อื่นนะ ก็พิมพ์ชื่อ mod ไปครับผม Pixelmon นะ ก็จะพิมพ์ นี่ Pixelmon นะ ก็กดค้นหาไปครับ ก็คืออันแรกนะ ก็กดเข้าไปเลย นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะ และจากนั้นให้เรามากดถ้าเกิด ใครจะเลือกเวอร์ชันอื่นก็ให้เรามากดที่ไฟล์ครับผมก็ นี่เลยครับ จากนั้นให้เรามาเลื่อนดูเวอร์ชันที่เราต้องการนะ เออนี่ครับผม เลื่อนลงมาเลย นี่ก็จะมีเวอร์ชันที่เราต้องการอยู่ในนี้นะ ก็มาลองโหลดกันได้ มาลองเลือกไปเล่นกันได้นะ เออ วิธีการดาวน์โหลดก็คือกดดาวน์โหลดไปเลยครับ เห็นดาวน์โหลดตรงนี้ เออ ตรงนี้แหละ เห็นนะ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดไปครับ จากนั้นรอห้าวินะครับ มันก็จะถามว่าไฟล์นี้เป็น เออเป็นประเภทอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ คุณก็กดตกลงดาวน์โหลดไปเลยครับผม อ่า แล้วก็ mod แผนที่นะครับผมก็ จะสอนลงเหมือนเดิมนะ เนี่ยก็ไม่ต้องถามกันมาอีกนะครับผม ก็ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับ minimap นะ เอ็น ไอ minimap ไปเลยฮะ นี่ครับ มีหลายตัวนะ คือ mod ที่ผมใช้จะเป็น mod อีก เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นชื่อว่าอะไรวะ จำไม่ได้ เออ จำชื่อ mod ไม่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย รอ ลองเลื่อนหาดูก่อน อ๋อ รู้แล้ว ผมพิมพ์ยังไง ให้เราพิมพ์ไปเลยครับว่า map นะ M I N P map โอเค นี่ครับ ก็ผมใช้อันที่สองนะท่านผู้ชม อันนี้นะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม จากนั้นมาเลื่อนดูเวอร์ชันนะครับผม ถ้าเกิดหน้านี้มันไม่มีเวอร์ชันนะ มันไม่มีเวอร์ชันที่เราต้องการนะ ก็ให้กดที่ไฟล์ตรงนี้นะ ตรงข้างๆกันเนี่ย ตรงนี้เนี่ย โอเคนะ กดเข้าไป ส่วนวิธีการวาร์ปอะไรผมก็เคยสอนไปแล้วนะ ไปย้อนดูกันได้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาเลย ก็ให้เราเลื่อนลงมาครับผมก็นี่ครับเวอร์ชัน สิบสองจุดสอง ตัวล่าสุดนะครับ อัปเดตเมื่อสามวันที่แล้วนะ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลยครับ ก็กดเข้าไปนะ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดรอห้าวิเหมือนเดิมครับ นะ มันก็จะถามว่าคุณต้องการดาวน์โหลดหรือไม่ ก็กดตกลงไปนะครับ ส่วนผมโหลดไปแล้ว จากนั้นให้เรามาที่ไฟล์นี่ครับผม มาที่แอปตัวนี้นะ โอเคครับ ก็พอเราเข้ามาในแอปที่เราจะลง mod แล้วนะครับผมก็ให้เรามาเลื่อนหาไฟล์ครับผมผมก็เอาออกมาแล้วนะ ผมจะสอนลงแค่ mod ตัวเดียวนะครับผมก็ง่ายๆเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ กดคัดไป ก็ถ้าเกิดเพิ่งดาวน์โหลดมามันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับผม ก็จากนั้นให้เราเข้ามาที่ Android ครับผม จากนั้นเข้ามาที่ Data นะ เห็นตัวนี้ไหม Pro Launcher เนี่ย จะซูมยังไงวะ นี่นี่นี่ตัวนี้นี่ โอเคนะ เห็นหรือเปล่า ก็ถ้าใครหาไม่เห็นก็พิมพ์ค้นหาชื่อไปได้เลยนะครับผมก็ตัวนี้เลย จากนั้นให้เรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปที่ไฟล์นะ ถ้าเกิดเพิ่งโหลดมาครั้งแรกมันจะไม่มีตัว Minecraft นี่นะครับผมก็ให้เรามาที่ Setting นะ เออ มาที่ Setting นะครับผม กด สาม จุดข้างบนนะ แล้วกด Setting แล้วก็มาที่ไฟล์ list นะครับผม อันที่ สาม นะ จากนั้นให้เราเปิด สี่ อันนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เปิด สี่ อันบนนี้ประมาณนี้นะครับผม ก็หลังจากนั้นก็ทำการเปิดให้หมดตามที่ผมเออเปิดเนี่ยประมาณนี้เลย แล้วจากนั้นให้เรากดกลับไปครับผม ก็จะมีไฟล์ Minecraft เด้งขึ้นมานะ แล้วกดเข้าไปเลย แล้วก็กดเข้าไปนะ กดเข้าไปที่ mod แล้วก็ลง mod อื่นก็ทำเหมือนกันนะผม ทำแบบนี้เลยทุก mod เลย ไม่ mod แผนที่ก็เอามาลงที่นี่นะครับผม ก็เหมือนกันเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เราไปลองเข้าไปดูในตัวเกมกันนะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่เราเขาเรียกว่าอะไร ลงไฟล์ Forge เสร็จนะ ผมลืมบอก ก็ให้เราเลื่อนหาตัวที่เราลงนะทุกคนนะ ก็เลื่อนมาตรงนี้ มันจะมีเวอร์ชันนี่ เห็นหรือเปล่า ก็ให้เรากดเลือกเวอร์ชันไป ส่วนการ setting ปุ่มนะครับผมก็ นี่กำหนดการควบคุมนะ การตั้งค่าปุ่ม ผมเคยสอนไปแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนใครที่บอกว่าแจกปุ่มไหนก็ไม่แจกครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้วิธีแจก จากนั้นให้เรากดเล่นไปนะครับผม ก็ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้ คนดูถึงเขาเรียกว่าอะไร ถึงมามาถึงตอนนี้ก็ เออฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยไลค์ผมจะมาทำ Pixelmon ต่อนะ ถ้าเกิดไม่ถึงผมก็จะจบไว้เลย แล้วก็ไว้ค่อยมาทำซีซั่นหน้าอีกนานนะครับผมกว่าจะมาทำได้ พี่นัทปิ่นโตแจ้งเตือนมา ก็รอเข้าเกมไปนะครับผม เอออ่ะ มาครับ พอเราเข้ามาที่ตัวเกมลงไฟล์ Forge ลง mod Pixelmon แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แม่พออัดเกมนี่ไก่ขันทันทีเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็นี่ครับ ที่แรกมันจะไม่มีตัวนี้นะ มันจะเป็นเออเหลี่ยมอย่างเดียวครับผมก็หรือไม่เป็นเหลี่ยมวะ คือผมก็จำไม่ได้ แต่มันจะไม่มีคำว่า mod ขึ้นนะ ถ้าเกิดเราไม่ลงตัวไฟล์ Forge นะ มันก็จะไม่ได้นะทุกคน ก็นี่ครับ ก็จะลงเป็น mod Pixelmon นะ สามจุดหนึ่ง แปดจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ อ่า จากนั้นให้เรามาที่ Setting ครับผม Create World นะครับผม มาที่ Survival นะ สำหรับใครที่อยากให้เปิดกล่อง มีกล่องตอนเกิดก็กดตรงนี้ครับผม แล้วก็คำสั่งนะครับผมก็ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็เปิดไปนะครับผม เพราะว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างนะ หมู่ พวกหมู่บ้านพวกอะไรก็มันจะมีนะ ถ้าเรากดปิดมันก็จะไม่มีนะ ให้เรากดเปิดนะทุกคน จากนั้นกดดูฮะ แล้วจากนั้นก็กด Create World ไปเลย ไปเจอกันในตัวเกมครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่หน้าเกมนะครับผมนะ ในเกมแล้ว ให้เรามาเลือกโปเกมอนก่อนเลย ก็ เออ ก็จะแหลกๆหน่อยนิดนึง จากนั้นให้เรามองหากล่องของเรานะ กล่องเราอยู่นี่นะ นี่ วิธีที่ง่ายที่สุดฮะ ทุบครับ โอ้โห ได้บอลอย่างเยอะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ได้มาแล้วนะ นี่โปเกมอนเห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวๆหน้าตา อ๋อ ยาบัง ก็เราสามารถเมกาได้ด้วยนะครับ มอดตัวนี้นะ ก็ให้เรามาพิมพ์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเกมโหมดก่อนนะ ก็ตอนนี้มาเป็นเกมโหมดนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมขอพัฒนาร่างก่อน <laughs> เออ เออ Rare Candy อยู่ไหนวะ หวังว่าคงไม่หยุดอัดก่อนนะ ก็ช่วงนี้ก็ผมติดเรียนนะครับทุกคนนะ ก็อาจจะมาช้าหน่อย ใครที่อยากให้สอน mod อะไรก็บอกได้นะครับผม ผมจะพยายามหามาให้นะ ถ้าเกิดปัญหาได้นะ เพราะผมก็ไม่รู้เรื่อง mod เออบน พี ซี เท่าไหร่ แต่ว่า Rare Candy อยู่ไหนวะ Rare Candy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  อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่นี่นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนวิธีเมกานะ ก็สามารถเราไปหาเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปตีบอสได้ครับผม หรือจะเสกเอาก็ได้นะ สำหรับคนที่ขี้เกียจหานะ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นสาย Survival ก็แนะนำว่าอย่าดีกว่าเลยนะ นี่ครับพัฒนาร่างแล้วเป็นร่างสองแล้ว ก็ mod Pixelmon ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เขาเรียกว่ามีช่องผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะที่ทำเกี่ยวกับเกม Pixelmon นะ บนมือถือนะครับผมก็ไปติดตามกันได้ครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ส่งคนดูมาให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ก็ให้เรามาเลือกค่ากีกาเดนะ ตัวพื้นก็มีความโกงอยู่นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่น Pixelmon นะเออเล่นเกมโปเกมอนนี่ก็มีความโกงนะ บางทีถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่าไงครับ ถ้าเกิดผมไปเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เกมบอยเกม เอ็น ดี เอส นะ ท่านผู้ชมจะดูผมหรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะ จะไปถึง สี่ร้อย ซับแล้ว อีกนิดเดียว อีก สี่สิบ คนเอง ก็ผมอยากจะไปถึงพันซับมากตอนนี้ นี่ครับ ก็พัฒนาร่างแล้ว เห็นไหม เออ ไม่ต้องก็ได้มั้ง เย่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ถึง หนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะครับ ผมก็จะมาทำซีรีส์โปเกมอนต่อนะ ถ้าเกิดถึงนะ เพราะ เพราะว่ามันหยุดอัดเอง มันชอบหยุดอัดเอง ผมเหนื่อยมากเลย เวลาอัดคลิปก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครดูมาถึงจุดนี้นะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย